ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปที่ทุกคนรับชมอยู่คือเกม Don't Starve ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจัดทำขึ้นมา อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนรับชมอย่างสนุกสนานนะครับ
ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ เอาวะไม่มีอะไรกินก็กินผีเสื้อไปก่อนแล้วกันตอนนี้ รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงผึ้งด้วยนะครับ อยู่ไหนวะผึ้ง อ๋อเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ผึ้งสีแดงเหรอไม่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 จะไม่ยุ่งจะไม่ยุ่ง โอเค ไม่ดีละฤดูใบไม้ผลิ ผึ้งมันโหดร้าย โอ้เช็ด ลาก่อนนะ โอ้หลุมก็ตายไปด้วย โอเค เด็ดดอกไม้แล้วกันเนาะ อ่าฮะ อ้าว โอเค เดี๋ยวผมต้อง พยายามหาบ้านหมูให้ได้เนาะ ผมคิดว่าเราน่าจะ 2-3 วันนี้เราควรที่จะหาบ้านหมูให้ได้ก่อนแล้วเราก็ ตั้งหลักปักฐานอยู่แถวๆนั้นนะ น่าจะโอเคแหละ นกอีก่อยเหรอ โอเคนกอีก่อยหลับอยู่ ไปละ อือหือ เราจะไม่ยุ่งกับนายนกอีก่อย นั่นไงตื่นแล้วเหรอไม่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 ไปไกลๆไปไกลๆนกเชี่ยนี่ โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะเฮ้ยเฮ้ย เราอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ เอ้า จะไปย่างอะไรเนี่ย เอามีอะไรกินให้หมดเลยเหรอ มา โอเคอาหารพร้อม เชี่ยฝนแม่งตกโคตรเยอะเลย ไป จะทำอะไรดีอะตอนเนี้ย ดูจากถนนนี่เดี๋ยวเราน่าจะ เดินเข้าไปตรงนี้แล้วกัน น่าจะเจอไหนดูหน่อยซิ น่าจะมาทางนี้น่าจะโอเค ดูซิว่าถนนสายนี้มันจะพาเราไปไหน เจอบ้านหมูเถอะสาธุสาธุ ขอละ บ้านหมู บ้านหมู ไม่ ไอ้ตุนแก ทำให้ฉันไม่ได้เจอบ้านหมู แกด้วยผีเสื้อ ตาย เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะไม่มีทางไปต่อหรือเปล่า เฮ้ยวัว สวัสดีวัว เก็บขี้วัวครับ อ๋อ ถือว่าดีถือว่าดีเราเจอแหล่งวัวอยู่ตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อย่าไปยุ่งแล้วกัน ถ้าวันที่3ยังไม่เจอบ้านหมูแล้วก็นะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ของฟรี นายไม่เป็นมิตรใช่ไหม จะหลับก็หลับไปเลยนะเราขออยู่แบบสันโดษเนาะ ทำไมถนนสองสายมัน อ๋อ เอาแล้วไง เราควรทำยังไง ไอจุดนี้ไม่สมควรเข้าไป ว้าว ตรงนั้นน่าโอเคอยู่เนาะเราไปป่าตรงนั้นแล้วกันดินมันดูสวยดีอะ เฮ้ยเจอเห็ดด้วยฮะเห็ดนี่กินได้หรือเปล่า อ่าฮะกินเลยแล้วกัน ไป อันนี้มัน อีกชิ้นหนึ่ง อิ่มแปร่เลยครับ ว้าวตรงนี้มีเห็ดเยอะจังฮะ มา กินไปให้ เกิดอะไรขึ้น แย่ ไม่ ไม่ไม่เอ้ยเจอบ้านหมูแล้วทุกคน เฮ้ย แต่ตอนนี้ทำไมทุกอย่างมันมืดไปหมด แย่ละ แย่ละแย่ละ เอาไงดี ไม่ ไม่ไม่อะไรอะ โอ้ไม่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  ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เออ อย่าตัวอะไร ตัวอะไรไม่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  เกมนี้จากที่ดูมาคือ เขาบอกว่า ไฟสามารถช่วยได้ทุกอย่าง ไม่ไม่ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ ยังไงที่ขวาโอเค อย่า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  ต้องเป็นเพราะไอเห็ดนี่แน่นอนเลย ไอเห็ดเชี่ยนี่มันทำให้หลอน โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่โอเคไม่โอเค อย่านะอย่านะกูมีไฟนะอย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่านะอย่านะ อย่านะกูมีไฟแล้วกูมีขวานนะสับหัวเลยนะอย่านะ เฮ้ย หยุดหยุดพอได้แล้วหยุด ไม่ไม่อะไรเนี่ยอะไรอะไรขึ้นมาตรงขอบเนี่ย กินเข้าไป กินเข้าไป อะไรอะไรอะไรกินได้กินเข้าไปกินให้อิ่ม กินให้อิ่ม เฮ้ย ใจเย็น เอาขี้ใส่เข้าไปเอาขี้ไล่แม่งเลย มาดิ มาดิ เออ ใครจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนายไหวพวกนายไหวเรารู้ว่านายไหว เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงหมาเหรอเมื่อกี้เสียงหมาใช่ไหม เฮ้ยตัวอะไรอย่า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  อย่านะอย่านะ เฮ้ยอย่าหลอนเพื่อนมันเป็นแค่ภาพลวงตาได้อย่าหลอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อย่า เฮ้ยอ้าเฮ้ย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 หลอดเลือดขึ้นหลอดเลือดขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อย่า สักทีไหมอ่ะโอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ย อะไรมันเป็นตัวอะไร นี่ ฟาด ฟาด มาดิมาดิมาดิกูมีขวานนะกูมีขวานนะกูมีขวานนะเอาไงอะ กูมีขวานนะ ขวานโว้ย ขวานฟ้าหน้าดำโว้ยเอ้ย ขวานมา ตายดิมา มามา มาโอ้ยเจ็บ โอ้ย เฮ้ยแล้วมันจะมาอีกเหรอ พอได้แล้วมั้งเพื่อนอันนี้มันคืออะไรก้อนขยุมขยุมดำๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นไอ้หนูใจเย็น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  มา หลบมา เอาไงอะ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 เราอะโดนไปดิ เอาไงอะ อีกดอกหนึ่งมา มา ลากหัวคมๆ โอ้ อีกทีหนึ่ง คนกูนักใช่ไหม มาตาย ตายไปซะ มา เอ้าฝนตกอีก เอาอะไรกันนักกันหนาเฮ้ยเอ้ามา0/300นี่อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย เกมเชียร์มันอะไรเนี่ย หมูช่วยด้วย ขอสำรวจก่อนแล้วกัน อะไร ไอเห็ดเขียวนี่ใช่ไหม ไอเห็ดแดงอะมัน เราไม่ควรกินเนาะ เราไม่ควรกินจริงๆอะแหละ แถวนี้มีอะไรอยู่ไหมเนาะ ไม่มีไม่มี ถือว่าดีนะถือว่าดีเพราะว่าเราอยู่ใกล้บ้านหมู จากที่ผมดูมาแล้วคือบ้านหมูมันดีมันดีเฮ้ย ว้าว อ่าฮะ มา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  อ้าว ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายนายนายใจเย็นนายใจเย็น นายใจเย็นนะ คือว่าเราขอพักแป๊บหนึ่งนะนาย อย่ามาใกล้สิแหม เรารู้จักกันเหรอฮะ เออเข้ามาใกล้อยู่นั่นแหละ อะไรเนี่ยทำไมมันเย็นไว อ่ะงูเหรอ เฮ้ยตัวเชี่ยอะไร เฮ้ย นกอีก๋อยเหรอ ฮัลโหลนกอีก๋อย ผมยังคงต้องการหินอยู่เนาะแต่ว่า มันไม่มีหินอยู่แถวนี้ฮะ เชี่ยเอาไงดีเนี่ย โอเค สร้างเป็นแคมป์พักชั่วคราวอยู่ตรงนี้แล้วกัน เอาละเว้ย ไป มาดิ จริงก็โผล่หัวมาดิ เออไม่กล้านี่หว่า แหม มองหน้า มองหน้าเหรอ ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นใคร ระวังตัวไว้เถอะ โผล่หัวมาเมื่อไหร่พ่อจะเฉาะให้ หืม หืม เอาเหรอ แต่ว่าไอ้หอกโง่เนี่ยมันจะใช้อะไรได้จริงๆใช่ไหม โอเค เรามั่นใจกับมันแล้วกัน ไฟจะดับแล้ว โอเค ใช่ตรงไป เฮ้ยหมูหวัดดี หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียว โอเค ไปเพื่อน มาด้วยกันหน่อย อ่าฮะ มานี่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  เออยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ฝั่งนี้เนาะ โอเค เราจะรอดหรือเปล่า นี่เนี่ยไอหมาป่า ไอหมาป่า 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 โดนไปหนึ่งสิครับ ไม่เพื่อนไม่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  โอ้ไม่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 แบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี ไม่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อน ทำอะไรเพื่อนผม ทำอะไร ไม่อย่ามายุ่ง ไม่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  ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วเจ็บ ขอร้องหยุด โอ้ยเจ็บมาเอาไปเพื่อน โอ้ยเจ็บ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  เอาไป เออเออไม่ไม่ไม่ตีอ่ะ เฮ้ยไม่ตีอ่ะ ขอร้องขอร้องขอร้อง ตีมันหน่อย ตีมันหน่อย โอ้ยจะตายไม่ไม่เรากำลังจะตาย เออ เจอหอกแหลมหน่อย นี่ โดนไปดิมาสเตอร์จูกอะเอาไงอะ เอาไงอะ อยู่ไหน อ้าวกลัวนี่ว่า ออสนี่ว่าเออ โอเคตอนนี้เราก็ขุดไปเยอะๆแล้วกัน โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย บ้านมันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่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 บ้านมัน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  ไม่ดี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 แบบนี้ไม่ดี แย่ละแย่ละโอ้ อะไรอะฮะ จริงดิ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนสนุกสนานบ้างไหมครับ มีอะไรที่อยากจะแนะนำผมก็ให้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะนำคำแนะนำจากทุกคนไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม